ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรจริงๆค่ะป้าโรคจิตป้าเนี่ย นี่ป้าอีกแล้วเหรอ นี่ป้าสะกดรอยตามฉันเหรอเนี่ย อย่าเข้ามานะ คืนป้าเข้ามาอีกก้าวหนึ่งฉันแจ้งตำรวจแน่ ว้า
ฟาง มีคนเอาส้มมาฝากให้แก เขียนว่าฝากให้น้องฟางด้วย
ขอบใจนะ คงเป็นแฟนฉันแหละ
แฟนแกนี่ใส่ใจแกดีเนาะ ขนาดส้มยังแกะให้เลย
มีคนฝากมาให้ครับ
ขอบคุณค่ะ ที่รัก ทำไมช่วงนี้ถึงดีกับฉันจังเลยอ่ะ เดี๋ยวก็นม เดี๋ยวก็ส้ม
คุณพูดอะไรเนี่ย นมอะไร ส้มอะไร ผมไม่รู้เรื่อง
เลอะหมดเลย
เดี๋ยวป้าเช็ดให้นะ
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยวเปียกหมดเลย
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรจริงๆค่ะป้าโรคจิตป้าเนี่ย ป้านี่แล้วเหรอเนี่ย น่ากลัว ป้า นี่ป้าอีกแล้วเหรอ นี่ป้าสะกดรอยตามฉันเหรอเนี่ย อย่าเข้ามานะ คืนป้าเข้ามาอีกก้าวหนึ่งฉันแจ้งตำรวจแน่ กลัว ป้า นี่ป้าอีกแล้วเหรอ ป้าคิดจะทำอะไร ป้าตามหนูมาทำไม ใครเป็นคนสั่งป้ามา ยังไงวันนี้ ป้าก็ต้องพูดกับหนูให้รู้เรื่อง อ๋อ
หนู หนู หนูเพิ่งผ่าตัดหัวใจมา อย่าโกรธนะ อย่าโมโห เดี๋ยวมันจะไม่ดีกับตัวหนู
นี่ป้ารู้ได้ยังไงว่าหนูเพิ่งผ่าตัดหัวใจมา
นี่คือดา ลูกสาวป้า ช่วงที่ดาป่วยหนัก ดาต้องกินยาทุกวัน ดาชอบกินส้มหลังกินยา เพราะดาบ่นว่ายามันขม แต่ตอนนี้ คนกินไม่อยู่แล้ว ส้มที่ป้าซื้อไว้ มันก็เน่าหมดแล้ว ตอนที่ดาบอกว่าจะบริจาคหัวใจให้คนอื่น ป้าไม่เห็นด้วย แต่ดาบอกกับป้าว่า การบริจาคหัวใจให้คนอื่น คือการทำให้คนอื่น มีชีวิตอยู่ต่อได้ ก็เท่ากับว่า ดายังมีชีวิตอยู่ ป้าขอโทษ ที่รบกวนหนู ทำให้หนูหวาดระแวง ทำให้หนูกลัว ต่อไป ป้าจะไม่รบกวนหนูอีก หนูรักษาสุขภาพให้ดีนะ มีชีวิตดีๆ แทนลูกสาวของป้าด้วย ป้าไปก่อนนะ
แม่คะ